พยายามดูแลอยู่นะคะ ค่ะเนี่ยไม่ทราบว่าจะรอดหรือเปล่า เรียกว่ามอลสเตอร่าเผือกก็ได้นะคะ โคศุภราชค่ะ เป็นบอนสีพื้นเมืองนะคะ ลักษณะใบสวยมากเลยนะคะ เป็นคู่แฝดของวัวแดง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทักทายกันที่บ้านค่ะ คุณครูขอนำเสนอค่ะ เป็นกิจกรรมยามเช้า ที่คุณครูจะต้องทำภารกิจค่ะ ก็คือรดต้นไม้ค่ะ รดต้นไม้บริเวณบ้านนี้นะคะ ค่ะดูสิคะ เรือนเฟิร์นสะไบนางของคุณครูเป็นไงบ้างคะ สวยงามมากเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้ได้ให้น้ำเขาได้รับน้ำเขาก็จะสดชื่นสวยมากเลย เพื่อนๆมาร่วมชมเรือนระแนงเฟิร์นสะไบนางของคุณครูนะคะ สวยมาก ค่ะเพื่อนๆคุณครูมีอะไรจะให้เพื่อนๆได้ดูอีก อย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ยินดีนำเสนอค่ะ เป็นต้นไม้เพาะนะคะ ลูกเพาะ เอาไว้ที่กรุงเทพแล้วเพิ่งจะขนเอามาไว้ที่บ้านเมื่อต้นปีใหม่นี้เองนะคะ ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ มีต้นอะไรบ้างเพื่อนๆมาดูด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ครูจะให้เพื่อนๆชมต้นมอลสเตอร่าค่ะกำลังงามเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ หลายต้นเลยนะคะ ก็บางต้นก็รอดนะคะ แต่รอดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่บางต้นก็ ตายไปบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นอะไร นี่ ค่ะ นี่ก็คือมอลสเตอร่าค่ะ ต้นนี้ คุณครูพยายามดูแลอยู่นะคะ ค่ะเนี่ยไม่ทราบว่าจะรอดหรือเปล่า เรียกว่ามอลสเตอร่าเผือกก็ได้นะคะ แล้วยังมีอีกนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะกลุ่มบอนสีค่ะ กลุ่มบอนสีของคุณครูมีหลายชนิดมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะเนี่ย เห็นไหมคะ มีหลายหลากมากเลย น่าจะเกิน30 บากกระถางนะคะค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ต้น อันนี้ต้น โคศุภราชค่ะ เป็นบอนสีพื้นเมืองนะคะ ลักษณะใบสวยมากเลยนะคะ เป็นคู่แฝดของวัวแดงค่ะ เห็นใบไหมคะ สวยเลยค่ะนี่ ลูกเขาจะเป็นคน ศึกษามาแต่คุณครูน่ะแค่มาช่วยกันบำรุงรดน้ำเท่านั้นนะคะ อันนี้ บอนสีนกกระทาค่ะ ลักษณะใบเห็นไหมคะ จะมีจุดขาวเยอะมากเลย เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ราชินีไม้ประดับ สวยไหมคะ บอนสีนกกระทา ต้นนี้ เขาเรียกว่าต้นทับทิมชมพูค่ะ ทับทิมชมพู ค่ะ ส่วน ต้นนี้นะคะ ร่อนทองราชินีค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เจ้าไก่ตัวงามค่ะ ใบนี้ใบด้านล่างไก่ตัวงาม หลายพันมากเลยนะคะเพื่อนๆคะ หลายพันมากซึ่งคุณครูก็ยังไม่รู้จักหรอกค่ะว่าเขามีเป็นพันธุ์อะไรบ้างเพื่อนนำเสนอค่ะนี่ต้นอะไรรู้จักไหมคะเพื่อนๆคุณครูได้มา4ต้นค่ะ กระท่อม <laughs> อีกไม่นานเดี๋ยวคุณครูจะเอาเข้าไปปลูกในสวนนะคะกันค่ะนี่อีก4กระถางนะคะ ลักษณะใบของเขาอันนี้คุณครูยังไม่รู้จักเลยนะคะลูกบอกแล้วลืมค่ะใบเขาสวยมากเลยนะคะเนี่ยคล้ายๆต้นกล้วยนะ มี4กระถาง ปีใหม่ปีนี้คุณครูได้ต้นไม้มาเยอะมากเลยนะคะ2ต้นนี้นี่ ก็เช่นกันค่ะ2ต้นนี้เดี๋ยวคุณครูจะเอาเข้าไปปลูกที่สวนเช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นต้นไม้โตแล้วก็ต้องการพื้นที่ ค่ะเพื่อนๆคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมารีวิวต้นไม้ใหม่ที่ได้มาตอนช่วงปีใหม่ประเภทต้น มอลสเตอร่าแล้วก็บอนสีพันธุ์ต่างๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ